เครื่องที่กำลังมาแรงเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือ Sylfirm X นะคะ เทคโนโลยีที่เป็น Micro Needle อาร์ เอฟ นะคะ ความเด่นของเขาเนี่ยเขามี Dual Wave ซึ่งเป็นทั้งในส่วนของ Continuous Wave แล้วก็ในส่วนของ Pulse Wave ช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง หนึ่ง ช่วยเรื่องของหลุมสิว ผิวไม่เรียบ รูขุมขนกว้าง texture ผิวรอยแผลต่างๆนะคะ รอยแดง ฝ้าเส้นเลือด เรื่องของรอยแผลที่มีเส้นเลือดเล็กๆ เรื่องหลอดเลือดฝอยต่างๆ ของคุณต่อเนี่ยมีปัญหาตากแดด แล้วก็มีฝ้าเรื่องของฝ้าเกิดขึ้น มีฝ้าเส้นเลือดด้วย แล้วก็มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวรูขุมขนกว้างนะคะ เราจะใช้เครื่อง Sylfirm X เนี่ยในการแก้ปัญหาทั้งเรื่องฝ้าเส้นเลือด ฝ้าที่มีอยู่ รูขุมขนกว้าง หลุมสิวผิวไม่เรียบ รวมถึงยกกระชับหน้าได้ด้วย แก้มหย่อนๆ ช่วงนี้ค่ะ เราสามารถทำให้เขาเนี่ยกระชับขึ้น กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวทำให้ผิวดูดีขึ้น เป็นการรักษาแบบ combination นะคะทำให้ผลการรักษาเนี่ยดียิ่งขึ้น